สบายดีเด้อพี่น้องวันนี้คำราจะพามาเบิ่งธรรมศาสพี่น้องเอ้ธรรมศาส,รรศาสที่สวยสดงดงามพี่น้องเห็นป่พี่น้องป่านทงป่านทงดอกไม้เลยนะพี่น้องเนาะงามเท่งามว่าพี่น้องเอ้เบิ่งเราสบายอกสบายใจสบายลูกตาพี่น้องเห็นป่อสวยมากเลย บอกพี่น้องโอ้ยงามแท้งามแบบผู้ได้เบิบบ่งก็ถือว่าวแาดแล้วพี่น้องพาดเบิ่งขลองดีๆขลองดีแท้ทดีแบบเด้อพี่น้องเอ้ยนบ่้ำน้ำพี่น้องเฮ้ยปลาลมมาปลาลมมาว้าวงามแท้ห์งามมากพี่น้องพี่น้องงามเท่หงามมาเล้ย เรอาอต็มพี่น้องมีลายอยู่บนคำลาเห็นมีอะไรไหมมีายพี่น้องบอนคำลาเห็ดงานนี่แหละมันบอกจะมาทำงานพี่น้องคำลาจะพาพี่น้องลงป่าเด้อมือนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาเบิ่งผูกภาพป,ปาใหม่เขี่ยวสุดงดงามแล้วพี่น้องเอ้ยไาล่างที่ตนตกมาเนาะ ตกสามสี่ห้าใบไม้ก็แตกตอกออกใบแตกยอดแตกแมงพี่น้องเอ้ก็จะเขี่ยวอุ้มทุม่มแบบนี้เลยพี่น้องสายลมพัดว่องวองใบไม้ก็จะสะบัดตามสายลมนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นกระถิ่นเด้อพี่น้องกระถิ่นจ้าจะเป็นกระถิ่นเนาะกับตะบังุงกับบักแซ่บพ,พี่น้องเอ้ เสียงจิงรีดกระหองวิ๊กวิ๊กวิกวิกเนาะพี่น้องได้ยินบ่พี่น้องได้ยินบ่ธรรมศาสตร์พี่นอ้นองเอ้ยธรรมศาสตร์คำราจะพาพี่น้องลงไปลุม่มๆพุ่นเนาะคำราจะไปถ่ายหูบดอกไม้งามงามให้พี่น้องได้เบิ่งได้สมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเบิ่งคลิปต่อไปนำคำลาเด้อพี่น้อง อันนี้คำลาศิษาไปเบิ่งมักมักมีพี่น้องมักขนุนแต่ว่าเป็นไล่แท้ไล่ไวพี่น้องเอ้ยเข้าใจหรอเนีเป็นไล่แท้เ,ทเอาา่ะเด้อคำลาศิษาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคำลาก็จะย่างไปเฉลี่ยพี่น้อยย่างไปก็จิ้ยักอันนากองอันนาจะนึงน่งๆึง่บาบาบาแบบแบบแบบแนิดนึงเนาะก็ทขออภัยเด้อคำลาก่อน ห็นบอกพี Indeed, ああ่น no ้องหน่วยปกกิใหญ่พี่น้องอันนี้จะเป็นมักทุเรียนได้พี่น้องบอเมนเนาะจะเหมืนบั่งมีเนาะห็นบอกพี่น้องหน่วยใหญ่แท้ใหญ่โอ้ยตึงแล้วพี่น้องเลยน่าจะสุกแล้วแหละน่าจะสุกแล้วแหละพี่น้องน่าจะสุกโอ้ยสุกแล้วพี่น้องโอ้ยกำลน้าักเอาดิเดี๋ยวทำหน้าพเสียเอาบปได้ดอกกำหน้าพีเสียเอาบปได้ดอกพี่น้องดิโอ้ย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 แล้วขันเบิ่งกมั่งมีเนาะเอาไปหน่ะ ตาตีแทบว่านเลยนะกะตาพกกตีพ <t repairs> ี่น uh ้องโอ้ยเลยใหญ่แท่นเลยง่า่มาพี่น้องเลยอุ้ยขำลายจากซุ่มมาพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งซุ่มได้บ่ว้ายพี่น้องเลยมน่ะอ๋อ้ยโทษทีแอบลมถัดกิ่ซ่อนต้อนไม้เขาดังแล้วก็จับแป๊ดตัดพี่เป่าได้พี่น้อง ถ่ายภาพทางนี้ยุงพี่น้องยุงก็บักหลายๆพี่น้องเอ้ยทั้งหมดทางยุงบ่อึดบ่บบบบบยากเลยพี่น้องอือยู่บ่อนคําลาอยู่บ่อึดบ่ยากนําต้นยุงกับต้นมดพี่น้องยุงก็หลายคั่นบ่นึงบ่ติ่งนี่ยุงต้องห้ามคําลาไปเลยพี่น้องย่างไปยางมาก็แม่นมักขาพี่น้องมักขาเด้อพี่น้องเด้อมักขาเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็นบอกพี่น้องเอ้ยเราเราก็มากินคำล้าแล้วพี่น้องเห็นบอกโอ้ยพี่น้องนี่ก็จะเป็นมักคาเนาะพี่น้องเนาะมักคามักคาไปนี่คำล้าทีพาไปบินทงพี่น้องเอ้ยคำล้าทีเก็บไปเผาเราเอามยาย้ำเผาเราเซนน้ำเอามากินเนาะเป็นอาหารตอนยำน้อยเนาะก็จะมีมักคานี่แหละพี่น้องจี้ไฟเราก็มาฟักฟักตอนน้นอยๆแล้วก็เซนน้ำ ถ้าเราตึงๆล้วก็จะหมันย้ำกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะอาหารตอนที่กลับมายอย่างน้อยเพระบาะว่าผมมีข้าวต้มข้าวนมคือเดียวนี้เด้พี่น้องกินอาหารธรมรมชาติได้นี้และกินมะข่าแล้วก็มีมังมัยตามระดูกาานหละพี่น้องเลยกินเนาะมักคอยแฮมักคิงสิได้พี่น้องมังมัยแล้วก็มักม่วงเนาะมักมีมักม่วงไปเฉลยพี่น้องเลย มีอะได้ก็กินอันนั้นบุคือเดี๋ยวนี้ดเดี๋ยวนี้มีทางเลือกหลายเนาะพี่น้องเนาะจะกินย่างก็สัง่งก็ซื้อแต่โอ้ยตะกี้ละมันถ้าบป,ปุ๊กกับบะมีกินเนาะเนาะมั่งน้ำนมตะกีะ้บอกอาหารข,อข,อขอ้องข้องอานาบ้านปลาบ้า,บานดอยตะกี้ก็มีมกักมีมกักม่มกมวงมกักน้ำนมตะเละพี่น้องเอ้ยมักซีดาเนาะ มักซิดานี่เวลานำอ่ะน,นะเวลาเดินแปดเดินเกานำหนองเนาะมักซิดาก็จะยามชัวมักซิดา,ส,ดาสุกเลยพี่น้องก็จะได้กินมักซิดาสำหรับพี่น้องเอ้ยำล้าสิพายางลงไปลุ่มพี่น้องพี่น้องเด้พายางไปซวนอันนี้จะเป็นอัะน,นะอนเพิ่นปูกับมักเกียงพี่น้องมักเกียงนำบากเนี่ยพี่น้อง คำลาสะผ่านเลาะเด้อมันอย่เด้อแต่คำลาบ่ได้บ,บด่ได้นุง่งทรงเนาะคำลาจะนุ่งสิ้นแต่คำลบบาบ่ทันได้เกี่ยมนะแต่พอ่าเห็นงามกเ็เลยยักมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนะาะดูภาพปลาไม้เขียวสดงดงามพี่น้องเอ้ยธรรมศา,าสตรนสร้างนะพี่น้องเนาะงามได้เนาะเจองาม จะโทงามธรรมศาสตร์พี่น้องแาซส่นได้กำลาก็ได้เงียน,น,นลาไปแล้วเนาะลาปทึกกบขอโทษก,ก็อภัยเด้อพี่น้องเด้อปทุดสาลตเด้อลาก็กำลังฝึกฝึกเบาฝึกว่าฝักฝึกอูฝึกลมฝ <laughs> <laughs> ึกลมพีลมนองไปนะพี่น้องเนานะ ย่างกลับมาอูมาลมให้กำลังใจกันเนาะว้าวเดี๋ยวนี้ก็ได้ได้บิงบอนกำไรยางมาสั่นเติบเด้พี่น้องเด้สั่นเติบกาบแมนว่าบ่สั่นไดต้องได้คอยลงด้กันลงไว้นี่พลาดลมดับนึงแหละคนคิดทางกับบ้านพี่น้องยาพาไปเบิงอันงามๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต้องเบิงํา เฮ okay, ่พี่น้องอันบบพี่น้องกำลังยางมาเตะถึงๆผู้ใดพี่น้องยางลงมาอ,มอ้อมอยอ้อมอยลงมาบึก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 มาผู้ดเดียวเลยพี่น้องเลยเพื่อใบย่าให้พี่น้อง,องเบิ้งอันงามงามเนาะเพื่อพี่ให้น้องเบิ้งอันไเบิ้งอันงามางามเบิ้งธรรมชาติล้วนๆนะนะกำลังกับยางลงมานี่พี่น้องอันนี้เป็นอีพีหนึ่งเด้อพี่นอออ้องเด้อขอบขอบใจหลายๆเด้อที่เบิ้งเด้อ